2. บทพระวิภังค์ ปัญจขันธา บทนี้ว่าด้วยเรื่องขันธ์ห้า หรือส่วนประกอบของชีวิต รูปคือร่างกาย เวทนาคือความรู้สึกสุข ทุกข์ หรือเฉยๆ สัญญาคือการจำได้หมายรู้ สังขารคือการปรุงแต่งจิต คือความคิด วิญญาณคือการรับรู้ผ่านประสาทสัมผัส ใจความสำคัญคือชีวิตประกอบด้วยส่วนประกอบเหล่านี้ ซึ่งมีการเปลี่ยนแปลงตลอดเวลาไม่คงที่ 3. บทพระปัฏฐาน เหตุปัจจโย บทนี้ลึกซึ้งมากครับ ว่าด้วยเรื่องปัจจัย 24 หรือความสัมพันธ์ของสรรพสิ่ง ทุกสิ่งไม่ได้เกิดขึ้นลอยๆ แต่มีเหตุเป็นตัวกำหนด เช่น การมีชีวิตอยู่ เพราะมีอาหาร มีลมหายใจ และมีกรรมเป็นเครื่องปรุงแต่ง ใจความสำคัญคือทุกอย่างในจักรวาลมีความเชื่อมโยงกัน เป็นเหตุเป็นผลแก่กัน ไม่มีสิ่งใดเกิดขึ้นได้โดยลำพัง 4. บทสวดหน้าไฟ อนิจจา วต สังขารา บทนี้มักสวดตอนบังสุกุล ซึ่งสรุปสัจธรรมได้กินใจที่สุดครับ สังขารทั้งหลายไม่เที่ยงหนอ มีความเกิดขึ้นและเสื่อมไปเป็นธรรมดา เกิดขึ้นแล้วย่อมดับไป การเข้าไปสงบระงับสังขารเหล่านั้นได้ เป็นความสุขอย่างยิ่ง ทำไมถึงสวดบทเหล่านี้ในงานศพ เพื่อเตือนสติผู้ยังอยู่ ให้เห็นว่าชีวิตเป็นของน้อย มีความเปลี่ยนแปลงเป็นธรรมดา ไม่ควรยึดมั่นถือมั่นจนเกินไป เพื่อให้ความรู้ บทอภิธรรมคือปรัชญาขั้นสูงสุดของพุทธศาสนา เป็นการนำความจริงของธรรมชาติมาแจกแจง เพื่ออุทิศบุญ การฟังธรรมถือเป็นบุญกุศลอย่างหนึ่ง ซึ่งญาติจะอุทิศบุญนี้ให้แก่ผู้ล่วงลับ